ไป
วันนี้เขาลาอยู่เหรอ
อืม
มาทำธุระ
หายากสาคร
ที่เราไปทำบัตรประชาชน
ไอ้ลูกน้องมันมาคุณต้องจะฝากกันไป
นะ50,000ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
ซื้อแค่ตัก
กินให้เสร็จก่อน
ไม่ใช่79
โอ้หมวก
เปิดยัง
จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะพี่สาว
อืม
อู้เล็บเดี๋ยวค่อยกลับมา สวยๆงามๆโอ้นี่ไงของสวยๆงามๆถุงน่อง
อืมซื้อได้ที่มาที่หลังก็มาแวะนี่แหละต้องมาซื้อหรือว่าจะซื้อเสร็จแล้วก็เข็นรถไปเดินดูก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่สาว โอ้ยเมื่อกี้เราเดินตรงไปอย่างเดียวเนาะ
ตรงไปไหน
ร้านเมื่อกี้
เออเออตรงเข้าไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออแต่รถเข็น
ขอบคุณมากเลยพี่สาว โอ้ยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
อืม ถ้าจะไปซื้อก็เข้าไปได้ซื้อของก็เข็นเขารถเข้าไปไปโน่นก็ได้แยกเข้าไปโน่นก็ได้
ร้านอะไร
นี่นะครบแล้วนะทำได้เออปืนก็มีแล้ว
จ้าขอบคุณมากนะพี่
อืม
พี่ทำให้หนูดูอันนึง ทำยังไงหนูทำ โชว์อันนึง
โอ
please
้
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ก็ได้มั้ง ไม่หนูอยากรู้ไงว่ามันใส่ยังไง ทำให้เบิ่งแน่อันนึง เอื่อย
อืม
ที่เปิดขวดน่าซื้อมากเลย เอาไปขายให้
น้ำตาลหน่อย
1 2 4 6 8 10 12
เขาทำขนมนวดแป้งเขาใช้
ก็ไม่แพงเนาะ แต่ว่า บัตรหนูโดนธนาคาร
ได้เยอะไหมของ
กิน ตู้กิน
ได้ซื้อปืนมาอันนึงแล้วก็กาว แล้วก็พวกที่ติดนั่นแหละประมาณ10 ห่อนี่แหละ เขาจะไปติดเองเขา
หนูจะไปลองไปทดลองวิชานิดนึง
ติด
ขยันนะเนี่ย
เล่น
เออ
แต่ว่าไลฟ์สดไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เปิดไพ่ยิปซีไปด้วยแล้วก็อันนี้ไปด้วยเงี้ยแหละเผื่อมีใครแบบ ถ้าแบบใครดูไพ่ยิปซีก็โอเคก็โอเค
ดูไพ่ยิปซีด้วยเหรอ
รีสินค้าอะไรเงี้ย
ดูไพ่ยิปซีเก่งนะเนี่ย
เออ
สาธุขอบคุณค่ะ สาธุสาธุสาธุ
ไม่ยิปซีดูภายในอาทิตย์หนึ่งแม่น
นี่
ดูภายในอาทิตย์หนึ่งแม่นไหมแม่นนะ ถ้าดูได้ภายในอาทิตย์ได้
ดูทุกวันก็ได้เหมือนว่าวันนี้ขายของดีไหมหรือวันนี้เดินทางดีไหมอะไรเงี้ยเมื่อวาน
ภายในอาทิตย์เนี่ยดูได้
แต่ปืนมันไม่ได้
อืม
ขายดีนะช่วงเนี้ย
ยาก ถ้าปืนมันไม่ได้ยาก
แป๊บหนึ่งพี่
ถ้าปืนไม่ได้ยากอันนี้เสียบเข้าไปในรูแล้วก็ไปเสียบปลั๊กแต่ตัวนี้มันไฟแช็ก อยู่อย่างนี้
ที่นี่มันไม่มีที่เสียบปลั๊ก
เมื่อกี้นี่ขาเข้ามา ขาตัวไหนวะ นี่นะ
อ๋อก็ป้ายแบบนี้อ๋อก็แปะ
ใช่ เดี๋ยวดูให้ก่อนว่า
อ๋อ ขาเหรอแกใส่มาให้อยู่
เมื่อกี้นี่ขา เมื่อกี้เขาเอาขาไหนให้
อ๋อมันมีหลายขาเหรอพี่มันมีหลายไซส์เงี้ยเหรอ
มันได้เอาขาให้ไหม
เอาให้อยู่นะ
ได้จ้ะ
นี่ไงนี่
ขาไม่มีขาไม่มี
นี่ นี่
ก็ใช่ตูด ก็ใส่ตูด
เหรอ
ไปซื้อเลยไป
อ๋อขา
ขา แบบนี้
อ๋อเดี๋ยวหนูเดินไปพี่เพราะว่าเออหนูจำร้านได้ละ
ไปร้านเขาเลยตรงไปเลยเนี่ยเข้าไปนู่นแล้วก็ตรงข้าม